สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อในคลิปเลขเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่เลขสูตรเนาะพี่น้อง บ่แม่นเลขสูตร แต่เป็นการวิเคราะห์หรือว่าเป็นการสังเกตว่าในจุดจุดนี้เนาะ เป็นเลขที่อยู่ในตำแหน่งสามตัวหน้าของรางวัลที่ 1 เนาะพี่น้อง นำมาออกอีกครั้ง อย่างน้อยหนึ่งตัว สองตัว หรือสามตัว ไม่บนก็ล่างเนาะพี่น้อง ก่อนที่จะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนี่ คำเตือนของทางช่อง คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขเนาะพี่น้อง เลขก็อย่างที่บอกก็จะเป็นเลข อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ 1 เนาะ หกตัว แล้วก็อันนี้เป็นสองตัวล่าง อันนี้ก็จากสถิติที่เก็บมาทั้งหมดของปี 66 เนาะพี่น้อง ของปี 66 อันนี้ก็จะดูได้ตั้งแต่งวดแรกของปี 66 คือสลับกันเข้าไม่บนก็ล่างเนาะพี่น้อง อย่างช่วงแรกของปีเนาะพี่น้อง ก็จะเข้ามาในแนวทางเลขบนมากกว่าเลขล่างเนาะ ก็คือเลขพวกนี้นี่ จะเข้ามาในเลขสามตัวหน้าของรางวัลที่ 1 ก็จะมาออกเนาะ จะเข้าในแนวทางเลขบนมากกว่าเลขล่างนี่ เลขล่างก็มีประปรายเนาะพี่น้อง แต่จุดสังเกตเนาะ จุดสังเกตอยากให้พี่น้องได้เบิ่งจุดสังเกต อันนี้ก็จะเป็นแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่ทำเนาะ อีกจุดสังเกต อันนี้ก็คือต่อจากแผ่นเมื่อกี้ อาจจะลอกมาบางส่วนเนาะ บางส่วนบางตอน จุดสังเกตพี่น้อง จุดสังเกตอยากให้ฮู้ อยากให้เบิ่งเนาะ ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง จุดสังเกตปกติเลขนี่สามตัวหน้าของรางวัลที่ 1 นี่ 984 นี่ จะมีตัวไหนตัวหนึ่ง หรือว่าอาจจะสองตัวหรือสามตัวออกมาในแนวทางบนเนาะ บน ล่างก็มี ล่างก็มีประปราย แต่ว่าช่วงปีแรกของปี 66 จะมาออกในแนวทางเลขบนซะมากกว่า แต่จุดเปลี่ยนนี่ จุดเปลี่ยนก็คือจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 605 บนเนาะ ก็ 16 ล่างเนี่ย ก็คือเลขสามตัวหน้าเนี่ย เลข 3 ตัวหน้าของรางวัลที่ 1 จะมาออกเลขล่างเนี่ย ติดต่อกันแล้ว 4 งวด ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่ 5 พี่น้อง ก็สิว่าเป็นงวดที่ 5 อ่ะ อย่างงวดนี้ งวดวันที่ 1 กันยาเนาะ ที่จะเป็น 3 ตัวหน้านี้ที่จะมาออกอีกเหมือนเดิม ก็คือเลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 1 ผลรางวัลของงวดล่าสุดงวดนี้ก็คือ 915 478 เลขล่างก็ออกอยู่ที่ 91 ก็สิว่าเนาะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งในจุดเปลี่ยนของเลขล่างซะก่อน ก็คือจากที่เข้ามาบนตลอดเนาะ ที่มาออกเลขบนตลอด แล้วก็มีเลขล่างมาประปรายเนาะ แต่ก็เริ่มมีมาในแนวทางเลขล่างนี่พี่น้อง แนวทางเลขล่างก็คือเริ่มตั้งแต่ที่ออก 16 เนาะ ก็คือเข้ามาตลอดสำหรับเลข 3 ตัวหน้าของรางวัลที่ 1 นี้ก็คืออย่างงวดนี้ 264 เนาะพี่น้อง 264 เลข 6 ก็มาออกในเลขหน่วยล่าง 922 ก็ 2 ก็มาออกในเลขหน่วยล่างของงวดนี้ 169 ก็ 1 ก็มาออกทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยล่างของงวดนี้ 260 เลข 6 ก็มาออกในหลัก 10 ของงวดนี้ แล้วก็งวดล่าสุดเมื่อกี้พี่น้องที่บอกว่า 471 ให้ระวังว่าจะออกบนหรือล่าง แต่ก็ให้มาเน้นในแนวทางเลขล่างเนาะพี่น้อง เพราะว่าออกมาแล้วทั้งหมด 4 งวด อาจจะมาออกในงวดนี้เป็นงวดที่ 5 แต่ว่าก็ให้ลุ้น เพราะว่ามันก็เข้ามาแล้ว 4 งวด ก็มาลุ้นว่ามันจะเข้าต่อเป็นงวดที่ 5 ไหม สรุปแล้วก็เข้ามาเป็นงวดที่ 5 อีหลีพี่น้อง งวดที่ 5 สำหรับเลข 3 ตัวหน้าของรางวัลที่ 1 งวดเมื่อกี้ 471 เลข 1 ก็มาออกในตำแหน่งหลักหน่วยล่างเนาะพี่น้อง แต่นี่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนี่ ส่วนใหญ่จะมาออกในหลักหน่วย หลักหน่วยก็มี 1 งวด 2 งวด 3 งวด แล้วก็เว้นมางวดนี้งวดหนึ่ง แต่งวดนี้ก็เข้าต่อกันหลัก 10 2 งวด แต่ก็มาเข้าที่ หลักหน่วย เลข 1 ก็มาเข้าในหลักหน่วยเนาะ สำหรับเลข 3 ตัวหน้าของรางวัลที่ 1 อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เนาะพี่น้อง ว่าเป็นการวิเคราะห์ เป็นการสังเกตที่ก็หลังจากที่เข้าเลขบนมาตลอด แล้วก็มีเลขล่างบ้าง ก็เริ่มมาเข้าเลขล่างทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวด เป็นงวดที่ 5 แล้วนี่พี่น้อง งวดที่ 5 ต่อไปจะเป็นงวดที่ 6 บ่พี่น้องนี่ สามตัวนี่คือเลข 9 เลข 1 เลข 5 เนาะ เลข 9 เลข 1 เลข 5 ฟังให้ดีเด้อพี่น้อง เลข 9 เลข 1 เลข 5 จะมาออกในเลขล่าง ในงวด 16 กันยานี้หรือไม่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว ก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะให้เน้นเนาะพี่น้อง ให้เน้นมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าจะมาออกก็จะมาออกในหลักหน่วยล่าง ถ้าจะซื้อกะเน้น 9 เน้น 1 เน้น 5 อยู่ที่หลักหน่วยล่างเด้อพี่น้อง นี่ ส่วนเลขบน เลขบน ถามว่ามาไหม มา แต่ช่วงปีแรกคือส่วนใหญ่จะเข้าเลขบนเป็นหลัก แต่จะมีในงวดนี้เนาะพี่น้องที่มันออก 530 แล้วก็ 453 คือบนเนี่ยไม่มาเลย ไม่มาอยู่สองงวด ไม่มาอยู่สองงวด ก็มาเข้าอยู่งวดนี้คือเลข 2 อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยเนาะ นี่ เพราะว่านี่ 260 แต่หลัก 2 เลข 2 มาออกในตำแหน่งหลักหน่วย แล้วก็มางวดนี้เนาะพี่น้อง 471 ของสามตัวหน้าของงวดล่าสุดนี่ก็มาออกอยู่ที่หลักร้อย เลข 4 มาออกที่หลักร้อย แล้วก็เลข 7 ออกอยู่ที่หลัก 10 บนเนาะพี่น้อง เข้ามาสองตัวเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง ก็ต้องบอกว่าลุ้นละเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออก 100 เปอร์เซ็นต์หรือไม่ แต่ตามที่สังเกตตามสถิติเนาะ เลขพวกนี้ก็คือเอามาออกตลอด ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุดของปี 66 เนาะพี่น้อง ถ้าจะเป็นไปได้เนาะพี่น้อง เลขสามตัวนี่ 915 ก็ให้เน้นไปในตำแหน่งเลขล่าง เลขล่างก็อาจจะเป็นที่หลักหน่วยเนาะ ถ้าจะซื้อ ถามว่าหลัก 10 มาได้ไหม มาได้ แต่ว่าตามสถิติถ้าจะมาออกนี่ ส่วนหลายแล้วสิมาออกในหลักหน่วย ก็เลยให้เน้นไปที่หลักหน่วยเนาะ สุดท้ายนี้แล้วเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ